Let me, let me, let me, let me เพียงแค่เธอนะ hit me up, up, up all night. Oh baby girl และฉันจะทำให้เธอพอใจ I'm gonna make you scream like ooh.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง CewRiTo TV กับช่วง Ranking the Series ของเกม Dream League Soccer นั่นเองครับผม โอเค ก็ไม่ได้ทำตั้งนานนั้นเนี่ยและนี่ก็คืออ๋อเดี๋ยวและนี่ก็คือทีมปัจจุบันของผมนั่นเอง เป็นตามนี้นะก็ผมไปเล่นนอกรอบมาแล้วโอ้สรุปว่าเละ <laughs> ตกมาอยู่ดิวิชั่นเจ็ดกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งเป้าหมายของซีรีส์นี้ก็คือการไต่เต้าทีมของผมทีมโง่ๆของผมแล้วขึ้นไปสู่ดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็คว้าแชมป์ให้ได้นะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ดรีมลีกสองพันยี่สิบห้ามันจะมาตอนไหน เพราะนั้นผมก็จะรีบเล่นเร่งๆเอาแล้วกันนะ อาจจะมีไปเล่นนอกรอบมั่งแหละ ก็ต้องขอโทษด้วยกันนะครับไปเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกัน โอ้นี่ไหวเปล่าวะ โอ้โหกองหลังมันอัดแน่นมากเลย จะไปกลัวดิวะ ออก ออกเออ สวย บาสโตนี่อุ้ย โอ้โห โอ้ เรียบร้อยเลย หนึ่งศูนย์กองหลังมัน โอ้โห บุก บุกกันหมด
หมดเลย
เสียดายเอ้ย มันไปพันน่ะ แล้วมันก็ โอ้ โดนแล้วว่ะ <laughs> อืมโรเบิร์ตสัน วิทมัน บิลลิงแฮม โอ้โหหม่งอะไรวะเนี่ย เบียด โอ้โห เบียด เตะกลับออกไปเลย โอ้เปลี่ยนตัวดีกว่า ไม่ไม่ไหว ไม่น่าไหวแล้วอ่ะ เอ้ย จะทำอะไร โคพาวเมอร์ ไป โอ้โห ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย ไม่งั้นผมส่งไปแล้วเมื่อกี้นี้ โอ้ ส่งแรงเกินไปว่ะ โอ้ย โอ้โห อย่างที่บอกตัวผมมันช้า โอ้ จบแล้ว โอเคครับ แล้วก็เออเดี๋ยวตัดไปเกมต่อไปเลยกันนะ โอ้โห ถ้ากูไม่ชนะ <laughs> ถ้าผมไม่ชนะเนี่ย โห ไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ โอ้ย แต่อย่าประมาทนะ ผมไม่อยากประมาทเลยว่ะ ไหนเห็นไหม โอ้โห เกือบโดนเนี่ย โอ้มึงล้มอะไรเนี่ย ไป โคพาเมอร์ โอ้ จับบอลยาว โอ้ไม่น่าจับบอลยาวเลยว่ะ อุ้ย ไปเลยโรเบอร์สัน โอ้โห ไม่ถึง โอ้ นึกว่าจะแหวกไปได้ โอ้ไป โอ้โห เรียบร้อยเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ อุ้ย มันไม่แย่งอ่ะ ยิงเลยแล้วกัน หนึ่งหนึ่ง โอ้โห ไม่ ไม่ ผมไม่ดีใจอะไรเลยวะ รู้สึกเฟลไงไม่รู้อ่ะ จริงๆนะ น่ะเห็นไหม เอ๊ะทำไมตัวมันหลุดง่ายจังอ่ะ ตัวมันหลุดง่ายนะ โอ้โห ว่าผมแบบ เปิดลุกเต็มสูบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ เอาง่ายคือแม่งหลุดหมดเลย เปลี่ยนตัวดีกว่า ไปดิวะ สุดที่ฮาแลนด์ ลำหน้า เอ้ยทำไมแย่งไม่ได้วะ โอเคลาฟา ไปเลย โอ้ยไปเลย ตอนนี้แหละ โอ้โหยิงไม่เข้า โอ้โห ผมไม่อยากจะประมาทอะไรเลยนะ ฝีมือแม่งตกจริงๆว่ะ โอ้ฟรีคิก อ่ะโอ้มันมันไม่วิ่งไปอะตัวผมอะไม่วิ่งไปเอาบอลอะเห็นไหม โอ้เซ็งว่ะ ทำไร เอ้ยแย่งไม่ได้เหรอ โอ้โหมันแย่งไม่ได้อะครับดูดิ น่ะเห็นไหม โอ้ต่อเวลาพิเศษเฉยเลย บอกแล้วผมเจอทีมแบบนี้ไม่อยากประมาทเลยอะ ต้องส่งกลับคืนหลังเท่านั้นนะผม โอ้ หายหมดเลยกองหลัง นั่นไงว่าแล้ว เออ ต้องโดนแล้วล่ะ นั่นแหละ เออ ฝีมือตกจริงๆผมอ่ะอันนี้คือ ไปไปเล่น ไปเล่นเกมอื่นมาแล้วก็ไม่ได้เล่นดิมิกขนาดเลยมันก็ เออ ฝีมือตก ตกจริงๆ เปลี่ยนตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น balance แทนแล้วนะ โอ้มึงส่งอะไรอย่างนั้นเมสซี่โอ้ เอาเอาเอา อะไรเนี่ย โอ้ไม่เอา โอ้ แพ้ โอ้แพ้เฉยเลยครับ โอ้ฝีมือตกจริงๆอะ ตกจริงๆอันนี้คือ โอ้โห พอแล้ว <laughs> พอพอพอ ฝีมือตกมากเลยผมตอนเนี้ย ตกแบบตกหวบเลย ก็โอเคครับผมก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปฝึกมาใหม่นะมัน ฝีมือ เออตกจริงๆนะตกจริงๆ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยอยากซื้อเหมือนกันเนี่ย โอ้โหแต่ ผมต้องขายตัวหนึ่งว่ะ ไม่เอาแล้วกันไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยกันนะครับไปละไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ